เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2555 เวลา 10 นาฬิกา เทศบาลเมืองตาคลีโดยการนำของนางเพลินพิศ ศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี พร้อมด้วยประธานสภา เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองตาคลี ได้ลงพื้นที่สำรวจเยี่ยมบ้านผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้บริเวณถนนพรหมนคร ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านของนายสำรวย สุภานันท์ อยู่บ้านเลขที่ 95/9 ถนนพรหมนคร ลักษณะบ้านที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นบ้าน2ชั้น ครึ่งไม้ครึ่งปูน หลังจากที่ได้เกิดเพลิงไหม้บนชั้น2ที่ได้รับความเสียหายในวันจันทร์ที่ 8 ตุลาคม 2555 ที่ผ่านมา ทั้งนี้ด้วยความห่วงใย นางเพลินพิศ ศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลีพร้อมประธานสภา และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองตาคลีร่วมมอบเงินช่วยเหลือในครั้งนี้ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับครอบครัวที่ประสบอัคคีภัย